สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขานุการสาขาพรรค สังคมประชาธิปไตยไทยจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็ตามต่อซึ่ง วันนี้ข่าวตามสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล หรือสื่อกระแสหลักช่างช่องทีวีต่างๆวันนี้จับจ้องไป ยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งวันนี้ มี การนัด ฟังคำสั่ง ว่านายทักษิณชินวัตร ติดคุก คดีคุกทิพย์ชั้นสิบสี่นั้นเป็นไปตามคำสั่งของศาลหรือไม่ ได้นัดผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ ไปรับฟังคำสั่งด้วย ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตามข่าว คงได้รับทราบแล้วว่า ผลการ ออกคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรวันนี้ผมมาสรุป คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือคำสั่งคดีชั้นสิบสี่ ในประเด็นใดบ้างที่นำไปสู่ การกลับไปติดคุก อีกหนึ่งปีของนายทักษิณชินวัตร ทำไมทักษิณชินวัตรกลับไปติดคุก อันนี้เป็นคำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสรุป เป็นประเด็นมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้เข้าใจง่ายและติดตามข่าว ไปด้วยกัน ประเด็นแรกเชื่อได้ว่าทักษิณไม่ได้แน่นหน้าอกจริง ประเด็นต่อมาผู้คุมส่งทักษิณไปห้องพักพิเศษชั้นสิบสี่ ไม่ใช่ห้องฉุกเฉินหรือห้องอุบัติเหตุ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ยืนยันรักษาได้ไม่จำเป็นต้องส่งจำเลยไปรักษานอกเรือนจำ ประเด็นต่อมาทักษิณรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้ป่วยฉุกเฉิน ไม่จำเป็นต้องรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ประเด็นต่อมาทักษิณปฏิเสธผ่าตัดโรคหัวใจ และโรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่ให้แพทย์รักษาด้วยการกินยาตามอาการ ประเด็นต่อมาทักษิณเลือกเลือกผ่าตัดนิ้วล็อกและเอ็นหัวเข่าขวาไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ประเด็นต่อมาทักษิณได้รับประโยชน์จากการพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ ไม่ต้องกลับไปถูกคุมขัง จนได้ปล่อยตัว ประเด็นต่อมาการบังคับโทษไม่ชอบด้วยกฎหมายทักษิณต้องกลับไปรับโทษจำคุกอีกหนึ่งปี นี่เป็นคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและคำวินิจฉัย คำพิพากษาในวันนี้นี่ผมสรุปคร่าวๆแต่ละประเด็นมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ ช่วยกัน ติดตามและ สื่อออกไปเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ที่ติดคุกครับ นี่ทักษิณสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกัน ที่ผ่านมาไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดติดคุกครับ มีทักษิณเป็นคนแรก ว่ากันตามความผิด เพราะการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก่อนที่จะ นัดอ่านคำสั่งในวันนี้ ไต่สวนพยานหลายปากครับ ตรงไปตรงมา และสำนวนที่สำคัญคือสำนวนจากแพทยสภา ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ได้ลงโทษแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ พักใบอนุญาตสองคน พยพยาบาลกรมราชทัณฑ์ว่ากล่าวตักเตือน นี่ชัดเจนครับ ว่ากันตามความผิด ว่ากันตามเนื้อหาสาระ ว่ากันตามพยานหลักฐาน ที่ศาลได้ไต่สวนแล้ว ทีนี้เอฟเฟกต์ต่อมา คือข้าราชการที่เกี่ยวข้องในการกระทำผิด ในครั้งนี้ ตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสี่ ขอโทษครับตามประมวลกฎหมายยามาตราสองร้อยสี่ ผู้ใดเป็นพนักงานมีตำแหน่งหน้าที่ควบคุมดูแลผู้ที่ต้องคุมขังตามอำนาจของศาล ของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา กระทำด้วยประการใดๆให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างคุมขังนั้นหลุดพ้นจากการคุมขังไป ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท นี่ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ต้องไปสอบและชี้มูลครับ เพราะ มีข้าราชการ กรมราชทัณฑ์แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ มีรายไหนบ้างเกี่ยวข้อง ต้องดำเนินการชี้มูลความผิด ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและ ตามประมวลกฎหมายยามาตราสองร้อยสี่ด้วยครับ ต้องติดคุกครับ แต่เนื่องจากว่า สื่อมวลชนบางสำนักเริ่มออกมาให้ข่าวว่า ความผิดอยู่ที่ อธิบดี ระดับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ระดับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองเอื้อให้นายทักษิณชินวัตร ได้พักรักษาตัว มีสิทธิ์กว่านักโทษคนอื่นและขัดคำสั่งศาลที่ศาลมี คำสั่งให้ไปติดคุก และได้รับพยาบาลพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีนั้น ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ประเด็นแรกคือ มันมี พระราชบัญญัติ ราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีระเบียบ มีกฎกระทรวงนี่ต้องไล่ดูครับ และมันมีเงื่อนเวลาที่เหนือกว่าอำนาจของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น คือใครครับ เนี่ยต้องติดคุกด้วยครับ เพราะเข้าข่ายรู้เห็นเป็นใจ นี่ไม่ได้กล่าวหาครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันนี้ชัดเจนครับ ว่าเป็นการป่วยทิพย์ เป็นการขัดคำสั่งศาลที่จะให้ไปติดคุกหนึ่งปีเป็นการขัดพระบรมราชโองการ นี่ชัดเจนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น ต้องรับผิดชอบครับ และอาจจะลามไปถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้น ที่ไปใช้สิทธิ์วีโต้ มติแพทยสภานั้นเป็นการเอื้อให้คุณทักษิณชินวัตรหรือไม่นี่ปปช.ต้องสอบครับ แต่มีแนวโน้มผิดเต็มๆคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรม ในการกระทำผิดในขณะนั้น เพราะมันมีเงื่อนเวลาที่เหนือกว่าอำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ที่จะ อนุมัติ นี่หนาวหนาวร้อนร้อนนะครับอย่างน้อย รัฐมนตรีในขณะนั้น สองคน มีสิทธิ์ ติดคุกสูงครับ เนี่ยย้ำเตือนตรงนี้ครับว่ามันเอฟเฟกต์มันยังมีอีกเยอะสำหรับคดีป่วยทิพย์ของนายทักษิณชินวัตร นี่ต้องติดตามต่อไปครับ และภาพข่าวล่าสุดวันนี้ นักข่าวก็จับภาพได้ว่ารถตู้เคลื่อนย้ายนายทักษิณ ออกจากเรือนจำกลางพิเศษไปเรือนจำกลาง คลองเปรม ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันครับ จากเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมาเรือนจำคลองเปรมนั้นก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ไม่ไกลกันครับ นี่ต้องติดตามและจับตาต่อไปว่าการบังคับโทษครั้งนี้ จะมีการเล่นแร่แปรธาตุกันหรือไม่ นี่ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยครับ เพราะเกิดขึ้นมา ครั้งหนึ่งแล้วคือป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ แต่ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าหลายคอมเมนต์ในสื่อโซเชียล บอกว่าเดี๋ยวก็เอาไปคุมขังที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ให้เป็นสถานที่เสมือนเรือนจำ ครั้งนี้ไม่ง่ายครับ เพราะองค์องค์ประกอบสถานที่ที่จะ เป็น เสมือนเรือนจำ นั้นจะต้องพิสูจน์ทราบ และมีสื่อสื่อมวลชนสื่อมวลชนตามไปติดตามข่าว ไปทำข่าวว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่เป็นที่คุมขังได้หรือไม่ซึ่งบ้านจันทร์สองล่าสองล่า โดยการรับรู้นั้นเป็นที่อยู่อาศัยของ ปุถุชนทั่วไปไม่เข้าข่ายครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้อีกหนึ่งเปราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเอามาคุมขังนอกเรือนจำ นี่ต้องติดตามต่อไป และ ถ้ามีกรณี มหากาพย์เหมือนชั้นสิบสี่ครั้งที่สอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า รัฐบาลในขณะนี้คือคุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั้นจะต้องรับผิดชอบเต็มๆครับเพราะฉะนั้นผมฝาก นายกอนุทินชาญวีรกุล อย่าเสี่ยงกับประเด็นนี้โดยเด็ดขาด เพราะถ้าไม่เช่นนั้น เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทยจะไม่เหลือสส แม้แต่คนเดียวครับ เพราะนี้เป็นประเด็นที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามประเด็นที่สื่อมวลชน ทุกช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องโซเชียลหรือ สื่อมวลสื่อมวลชนกระแสหลักนั้นติดตาม เพราะฉะนั้น ก็แจ้งไปยังคุณอนุทินชาญวีรกุล ในฐานะนายกรัฐมนตรีให้ดูแลคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาและเป็นกลางครับ จะต้องไม่มีมหากาพย์ชั้นที่สิบสี่ครั้งที่สอง โดยเด็ดขาด นี่เป็นประเด็นที่มาชวนคิดชวนคุย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าว ว่าในประเด็นเหล่านี้ จะมีเอฟเฟกต์ ไปถึงใครบ้าง นี่ต้องติดตามกันต่อไปว่า ประเด็นนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะผมเองก็เชื่อว่า ข้าราชการ มีบทเรียนจากกรณีชั้นสิบสี่ปล่อยทิพย์แล้วว่า หน้าที่การงาน หลายคนอาจจะโดน คดี อาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยสี่ ตำแหน่งหน้าที่การงานประวัติด้านราชการนั้นหายเกลี้ยงครับ เกียรติประวัติวงศ์ตระกูลนั้นหายเกลี้ยงครับเพราะช่วย นักโทษคนหนึ่งที่มี อำนาจทางการเมืองและมีอำนาจเงิน ไม่ให้ได้รับโทษเสมอเหมือนนักโทษคนอื่นโดยแลกกับอิสรภาพของตัวเองที่จะต้องติดคุกนี่ฝากข้าราชการไว้ครับว่า ถ้าท่านจะ ร่วมมือกัน กับนักการเมืองสร้างมหากาพย์ชั้นชั้นสิบสี่ครั้งที่สองขึ้น อีกนั้น จะไม่ง่ายต่อไปครับเพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนนะครับทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา ความเสมอภาคความเท่าเทียม ไม่ว่าเศรษฐีหรือตาสีตาสาคนยากคนจน คนมีอำนาจทางการเมือง คนมีอำนาจเงินต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันครับ และประเด็นหนึ่งที่น่าติดตามและจับตา ว่า เป็นการ ถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยลดโทษจากโทษจำคุกแปดปีเหลือหนึ่งปีนั้นเป็นโมฆะหรือไม่เพราะ คำพิพากษาศาลในวันนี้ อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ในวันหน้าก็ได้ เพราะคำพิพากษาศาลในวันนี้ชัดเจนครับว่า ไม่เคยติดคุกมา แม้แต่วันเดียว หลังมีพระบรมราชโองการลดโทษ ต้องกลับไปติดคุกหนึ่งปีเต็มๆครับ แต่ในคำ ฎีกาถวายพระราชทานขอพระเมตตาอภัยลดโทษนั้นในฎีกานั้น ได้ระบุชัดเจนว่าติดคุกมาแล้วสิบวัน นี่เป็นการถวายฎีกาเป็นเท็จหรือไม่ ถ้าเป็นการถวายฎีกาเป็นเท็จ คุณทักษิณจะต้องกลับไปติดคุกอีก รวมกันเป็นแปดปีหรือไม่ นี่เราไม่อาจก้าวล่วงพระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ นี่เป็นพระราชอำนาจของพระองค์ ซึ่งมีตัวอย่างมาแล้วในกรณีที่ ถอน พระราชโองการคืน ในการที่จะแต่งตั้ง สมณศักดิ์ พระชั้นพรหมชั้นชั้นเทพทั้งหลายที่ เสร็จสีกากอบแล้วนั้นนี่เป็นตัวอย่างครับ พระบรมราชโองการนั้น สามารถ ดึงกลับได้ครับแต่ ผมเองจะไม่ วิพากษ์วิจารณ์เพราะจะไม่เป็นการก้าวล่วง ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท อันนี้เป็นพระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ของเรา ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ให้เข้าใจตรงกัน ว่าพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยลดโทษ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลครับ ไม่ใช่เพิ่งมีครับ ให้เข้าใจตรงกันด้วย และไม่มีไฟเขียวอะไรทั้งนั้น พระองค์อยู่ทรงอยู่เหนือการเมืองอยู่เหนือความขัดแย้งเป็นศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ เพราะที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น เหตุอุทกภัยเหตุอัคคีภัย ความสงบความไม่สงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน สถาบันแรกๆที่ไปดูแลประชาชนคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ พระองค์ไม่ได้เลือก ว่าคุณสนับสนุนพรรคการเมืองใด เลือกนักการเมืองใด หรือไปเป็นตามวาทกรรมนักการเมือง ว่าอยู่เสื้อสีอะไร พระองค์ไม่เลือกครับ พระองค์มีเมตตาต่อลูกของพระองค์ทั่วประเทศนี่เป็นพระเมตตาอันสูงสุด ที่ ประสบนิกรได้รับโดยตลอดมา วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ